เยี่ยม ไผเฮ็ดเพิ่น เอาส่ำนี้พอทุกคน
ผู้ผู้คนก็
ฮึบ เตรียมวะวางกลางผ้าใบ อ่ะ สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนา นี่ก็พากันย้ายบ่อนมาอยู่บ่อนใหม่ทุกคนนะ นี่ มาอยู่แถวแคมๆด้านสูงทุกคน นี่มาอยู่จุดนี้นะ โอ้ อยู่บ่อนนี้เนาะมันนี่เนาะ อยู่เทิงนี่มันสิเป็นด้านด้านสูงนะ
คือบนหากบเด้อ
แมนไก่วางห้ากบเพราะว่า <laughs> ที่แรกนะเฮาก็เตรียมเขาเตรียมหยังแหละแหละอ่าว่าสิย่างขึ้นมาย่างขึ้นมานี่พอ เพื่อย่างลงไปนี่ก็บ่แห้งว่ะ แล้วจากถ้าเกิดว่าฝนตกฝนหยังนะเฮากันกบกันหยังก็โอ้ได้ได้อยู่ด้านสูงนี่ถือว่ากบหลายทุกคน แต่ละเทื่อก็ ตอนนี้เฮาก็สามารถไปได้อันทั้ง แถวด้านสูงนี่ก็มีอีกด้านด้านทางหน้านี่ก็กบหนาสิหลาย ด้านตัวนั้นก็แต่เฮายังบ่เคยไปกันจักเทื่อ
นี่เสียงห้องอยู่นะ
ฮะ
ทางด้านกระโตกนั่นนะห้องแซวๆอยู่
เออ แต่ว่าฝนตกแหละลองเลาะไปลองเบิ่งบางทีนะ เพราะว่าเวลาเฮาหาเมื่อยๆเลยเพื่อย่างลบไปนี่ป๊าดโธ่ ลอยขนาดเลย อ่ะเดี๋ยวจะนะเฮาสิกางที่พักนี่นี่แหละทุกคน
ยอ
อ่ะ เดี๋ยวบ่ โอเค ได้ใช่ปุ๊ ฮึบ โอเค
นะเสียมา
ได้ใช่ไหมเออมีแนวมัดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เตรียมวะวางกลางผ้าใบ อ้าว
โจรป่า
เออพอดีตัดไปมันเอา
โจรป่า
พี่พี่
ฮะ
ไปตัวนึงพี่
ฮะ เอาโกมปลายตันเอาเลย
เออเอาเยี่ยม
พอตั้งโกมไปเลย
เอาอาศัยอาผา ตั้งความไปเลย เออ เออให้มันหนึ่งๆลงก็ได้ดอก
เนื้อลงไปเลย
อืม เออเยี่ยม
ไป
มันจึงโอเคประจังเนาะ
อืม เออเยี่ยม โอเค
เดี๋ยว
ตัวนั้นด้วยซะงานงานตัวนั้นตัดน้องโดด
อ่าขึ้นแล้ว
เออเยี่ยม เออเยี่ยม คักบาทนะ เออตัวไหนอีกหามรถ
อันนี้เอาออกป่ะ
อ่ะเออออกรถ
นั่นน่าให้ดังนะ
เพื่อมันนั่น
อ่ะ
บ่อันนั้นบ่ เดี๋ยว
เออมันบ่อันนั้น
นะ
พอแล้วพอแล้ว
เออทั้งนั้นนะทั้งยาว
ไอ้ไอ้เอาเสียมไปทางเจนั่นเด้อ เอาเสียมไปเจเจนั่นไปหน่อยเจนะ นี่มีผูกได้สองอัน สามอัน รักเดียวขึ้นเองลงมาที่แล้วเด้
ไปไป มาพูมาพู
เอาเลยต้องเป็นไหวแท้
อยู่
เอาแล้ว
งาน
กลางปุ๊บแล้วมันปรับโลด ไหวอยู่ดิเนาะ
เออไหวแน่เลย
โอ้แน่นอนเลยได้
ไหวสัตว์บ่ใกล้
โอ้ แน่นอนแน่นอนในผ่านนั่นนี่ ฮะ นี่บอนผักเฮาเรียบร้อย ถือว่าคักมาช่วงนี้ ขาดบ่ได้เลยนี่แหละเพิ่นนี่แหละสำคัญนะ มาช่วงหน้าฝนนะ
มีไหมแล้ว
โอ้ออกใหม่เลยนี่ได้
เอาไม่เพื่อหาเลยนะ
ถอยใหม่ นั่นแหละมัน เออ
เพื่อหาแล้วเอาไม่
นั่นแหละทูหันทูนี่เด้
โอ้ยมีแม่นแนวอื่นเด้อนี่มันมันเป็นมาแต่เก่าเว้ย
เออแม่นละ
ไก่ไม่เลอะอันนี้
อ่าบ่ได้เลือกเอาผู้สาวขายเด้
นั่นได้
เขาให้แนวใดเอาหรือไร
เออ โอ้
คันผู้สาวขายให้เลยห้ามเลือกเพิ่นว่าต้นนี้คักแล้วแม่นคักน้ำเพิ่นโลดให้มันจบ นี่
นั้นได้บ่ไก่เด้
เดี๋ยวบัดนี้สิได้ผูกนี่ละ ผูกปงผูกเปเฮา
เป็นผลมีโรคประจำตัวแพ้
โอ้ย รอดตัวนี้
ไหนได้
ชิก
เดี๋ยวผัดกึ่งฮิตเล่นอยู่มันเป็นอะไรก็
เอา เอาไปห้องอันนั้นเนี่ย
ฮะ
เอาบ่
วางเห็ดอยู่เห็ดกินบ่เอ
เออ มันสะอาดได้ยังคน
อ โอ้แมนแมนแมนความเพิ่นเอา นี่ก็พักกันกลางนี่ ไหนได้กลางวางได้ มัดใช้
เอากลางเลยก้นในหมู่ข้างหมดแรง
เออนี่บ่
แมน
โอ้ใส่กกอันนี้เนาะ
แน่นอน อืม
โอเค นะง่ายมาอยู่บอนใหม่ก็เตรียมกองพื้นกองไฟไว้ คือเก่า
สี่ห้าหก
เขาไปพูดอยู่อัตตปือผู้อัตตปือ อ้าวที่ดูนะมันเรื่องว่าท่า
บ่อัน
พวกขี้เหล้าขี้ยาจีวะ คอมเมนต์เนี่ย
นี่ได้ตำบักหุ่ง
ตำคง
เออ
แต่ผู้ผู้เลยคอมเมนต์นี่
ตำคงปิ้งนกนะ
ตำบักหุ่งกินกับปิ้งนกเนาะ
แม่
แต่ในเมื่อผู้ผู้คนกะ เอฟซีเฮาเนาะ ผู้คนเฮามาเห็นบัด
อืม โอ้มันนี่ได้กินของคักได้เนี่ย นี่ หัวหมูปลา แล้วก็ปิ้งนก
เพื่อไปเฮ็ดไว้มาก
คักขนาดเนาะ
คักขนาดเลย ตำคงกับจาง
อืม
<laughs> ตำเอง
บ่ได้ ค่ายแต่บ่ได้มาจำแจวเนาะ
มัน
มานี่ได้กินตลอด
มันอยู่นะ อืมอาหารดีนะ
คันมาจำแจวนี่เบิ่งเอา
มานำเบาไก่นะ
มาจักเทื่อสองเทื่อนี่ก็แม่น
ช่างแท้
เริ่มติดเวียกติดหยังแล้วนะคันมาอันจำแจวนี่เนาะ
<laughs>
โอ้ยค่าเวียกแล้วเลยแล้วนะ อ่า
บ่พลาดนะ
อืม แน่นอนแน่นอนอ่ะ มานมานทีมงานฮะ ยังเหลืออยู่เท่านี้เนาะ อีกผู้หนึงจะ เมื่อเมียฮักกะ
คือนอน
อันนั้นเด้
ที่ฮอดเมีย
บ่ฮักกะฮักกะเขาอู อืม มดลูกเพิ่นฮักกะเขาอู จัดแล้ว ได้อัน ถึกใจอันนายพันบอลเพิ่นแล้วยิงเป็นยิงแล้วบาทเนี่ย <laughs> คนมักยิงซ้ำเป็นปีแล้วบ่ได้ยิงห้อย บาทนี้ซ้ำสิยิง ฮะ กินข้าวนำกันทุกคน
เสียจำเนาะ นะ
ตอนไปบุญเด้ ไปทางนั้นน่ะ
มันจะได้ก็พอจะจำเจ้วหาคลิปหาไปดีอยู่คลิปเนี่ย เราพยายามถ่ายให้มัน
บางมื้อก็สี่ห้าคนบางมื้อก็สองคนสามคน ใกล้ได้ไหม มันขึ้นอยู่
หืม
มันมือเลิกคือเก่ามือคือเก่านะมันมือมือ
เมื่อยเนาะ
มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอยู่
หลวงซื้อ ว้าย อ้าเมื่อคืน เสียดายแห้งอ้ายเอา ใจเย็นเพิ่น มันงานเพิ่น
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยก็ไปหาเลาะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปโซนหลุม เลาะไปอันตามตุยนี่เลยนะ โอ้กระหอกกระหอก เรียบร้อย โอ้ยป้าเละเลยทุกคน กินได้ เยี่ยม ไผเห็ดเพิ่นไผเห็ดเพิ่น เห็นไตยกแก๊กยกแก๊กมา เรียบร้อยเลยนะ นี่มันเลยหนึ่งตัว โอ้โหมานี่เจอของดีอีกแล้วทุกคนนี่ นี่ หลายคนก็รู้จักอยู่นะ นี่คือเห็ดจมูกหมูหรือว่าเห็ดหูดังหมูทุกคน นี่เอาไปย่ำเอาไปอะไรกิน แซ่บตัวนี้นะ เดี๋ยวลองอ้อมไปนั่นเนี่ย มีกกมักไผ่ทุกคน กบหมกไผ่ก็สิแม่นกบหมกไผ่หวานนะ โอ้หมกไผ่ดกขนาดทุกคน แต่เบิ่งคือบ่มีหยังกินนะ โอ้หมกไผ่หวานได้ เดี๋ยวขึ้นไปเอามากินก่อน โอ้ ดกขนาด หมกไผ่ดกเลยหวานพร้อม หวานกกเนี่ย กำลังสุกเลย โอ้หวานคักเลยเด้อทุกคน โอ้ สีขยะ โอ้ย อ่ะเดี๋ยวจะหน่อยเอามากินกัน อืม คิดว่ากระหอกนี่ต้องเข่าทุกคนกกเนี่ย เพราะว่าเฮายิงบางได้นี่ก็บ่ได้ไกลจากอันน่ะนี่ฝั่งตรงข้ามนะ ยันมันจะเข้ามากินนี่ก็บ่จัก อ่ะ เอาส่ำนี้พอทุกคน เดี๋ยวจะน้อย อันนั้นเฮาบ่ได้ถือหยังมาใส่นะ เดี๋ยวมื้ออื่นบัดสิมื้อเฮาจังสิกลับมาเอา ลายเลยเดี๋ยวมาฝากเขาแต่บ้านนะ นี่ก็เฮาลงมาผัวหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวจะไหนจังเลาะ ไปอีก เลาะต่อไปอีกทุกคน ไม้อันนี้มันหักเจียนลงมา ตะยานนั่นเลย ไข่นก ยังได้เห็นแม่มันบินออก เดี๋ยวไปนี่เลย เสียง โอ้เสียงไก่ขันวางเอามาไก่มาเนี่ย โอ้นี่ขันบ่ไก่นะ ฮะ นี่ก็ออกมาแล้วทุกคน ป้าเบิ่งท้องฟ้ามืดเลย ส่วนนั้นจะคือฝนสิตกนะนะ โอ้มื้อแรงนี่คันตกอีกนี่ ได้กบ กลับเมื่อบ้านนี่รถ <laughs> มันแต่กบช่วงนี้ ผู้ ฟ้าก็ฮ้องฮือฮืออยู่ เอาตอนนี้ก็เฮามานั่งอยู่เทิงด้านสูงนี่ทุกคน เบิ่งลมก็เย็นเย็น เบิ่งฝนคือสิมาแล้วแหละ ฝนเริ่มมาแล้ว เพราะว่าสังเกตเบิ่งปุ๊ โซนทางนั้น น่าสิตกเลยทุกคนโซนนั้นมันสิเป็นโซนทางกระตองเด้อพุ่น ทางที่บ่อนทีมงาน เขาบ่ดอนมักขึ้นโซนนั้นแหละ แต่ทางเฮานะ ลมเย็นไวๆมาเลยแต่สังเกตเบิ่งดู โอ้ มันตกเรียบร้อยแล้วทั้งนั้น เป็นหมอกเป็นนั้น อันนะฝนเป็นสายฝนลงเลยนะโอ้ อ้าวตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วทุกคน เดี๋ยวเฮานั่งพักแล้วก็เดี๋ยวสิลงไปบ่อนอยู่เฮา มื้อนี้เฮาพากันพักอยู่หลุมนะ มาอยู่ด้านสูงนี่มีน้ำใสสะดวกสบายแล้วก็ น้ำนี่ใสน้ำกินเฮานะ ถือว่าสะอาดแน่อยู่เทิงนี่นะมันเป็นน้ำมันไหลมาจากซอกหินอย่างนั้นนี่หรือว่าฝนตกแล้วมันไหลลงไป ทางนั้นก็ฟ้าแม่เหลื่อมเลย เดี๋ยวเดินทางไปที่พักเฮาทุกคนทีมงานเฮาน่าสิมาเลย มื้อนี้ก็มานอยู่ได้อ่ะ มันก็หอกตัวหนึ่ง <laughs> ไผเฮ็ดเพิ่น แต่บ่หลายนะแต่ก็หอกตัวหนึ่ง ก็มาหาเลาะตบเอิก มีหลายคนคอมเมนต์มา <laughs> ไปหาเลาะตบเอิกอยู่ป่าเนี่ยบ่ไกล นี่แหละได้เท่านี้ทุกคนมื้อนี้ <laughs> อ่าตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดบอนโอ้ทีมงานเฮาแน่ได้เด้ มันบ่มันบ่นายพาน
พอพออยู่พอไกล
พอยังพอยัง
พอผ่าน
พอพาน
โอ้ย
โอ้ยข่อยคือบ่พอเนาะ
อืออะไป
สีแคทเพิ่นเบิ่ง
ถ้างูลากข้างเหลืองใหญ่แล่นเอาปลาเล่ากัน
เออเจออัน
เจอแต่แนวมันปบไม่ทัน
เจอแต่แนวมันปบเนาะ
ไม่ทันได้ยิงมัน้
โอ โอ้อีลาข้างเรื่องก็เจอ
ใหญ่ได้
ใหญ่โอ้
โอ้กันแนวมันมามาเจอเสร็จแล้วแหละ
โหเนาะ เช็ดมัน
เออเสร็จมาแล้วแหละ
มันจะว่ามาเช็ดมัน อะไรพันแอด
บ่ได้ยิงที่จากบ้านแล้วนะ
บ่ได้พอยังเลย
บ่
แล้ว
ไปนี่แล้วก็ออกเสียดานทั้งไปนั่งตู้ ดินตู้ชับดานทั้งแล้ว
อะไรเฮ็ดหยังกิน
มื้อนี้
นึ่งข้าว
น่าจะนึ่งข้าวก่อนแต่ได้กระหอกนะ
นึ่งข้าวก่อน นี
ไก่มานแหละ
่ ตีไข่แตกเลย ไผเฮ็ดเพิ่นบาดนี่ เอาตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดบอนแล้วทุกคนนะ เดี๋ยว นั่งพักจะเข้าหนึ่ง แล้วก็บางทีฝนตกตอนแรกนี่น่าสิได้ไปหาหล่ออีกได้นี่นะ ฝนตกนี่ ไปหาหล่ออัน จับกบนั่นแหละ ยังบ่ได้เบื่อได้ ได้ซำใดก็เอากบนะ
จับลายๆเลย
เอาเมื่อเอาเมื่อบ้านนะ
ขังไว้
เพราะว่าอยู่บ้านนะขังไว้อยู่ได้เมื่อมื้อน่ะก็ขายให้หมอเก่า
อืม
อืมขายให้ลูกชาย เพิ่นมานำเด้ มาก็ ขายไปได้ห้าโลนึงบ่ฮอดจำหกโลมื้อนี้ ได้กบห้าโล ก็พอดี
หนึ่งหมดฉะนั้นบ่เบื่อเพราะนะ
ขายได้แล้วก็เอาให้เพิ่นหมด
โลเท่าไหร่วะสิ
โลละสี่สิบ โอ้ยนายพรานนี่แย่งหุบเมียบ่เนาะ
หืม
กินฮอนเมียบ่
<laughs>
กบปัดซื้อซื้อก็อื่นเนาะ
อืม
กบก็อื่น
แต่ว่ากบนี่กบนี่ราคาถูกทุกคน
อาหาร มันชูสีกัน
กบนี่ราคาอันอันนั้นหนึ่งได้
ของหายากคืออย่างเนาะปีนึง
ราคาสี่สิบพัน
กิน
อันสี่สิบพันแล้วก็ ส่วนอื่นน่ะแปดสิบ แปดสิบนี่ตกเท่าใดเนาะ
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทแม่นบ่อืม
ร้อยปลาย
ประมาณนั้นแหละ ก็ถือว่า อันนั้นอยู่แพงแพงอยู่อึ่งได้ แต่ว่าเฮาไปเบิ่งในตลาดน่ะสองร้อยได้ทุกคน
โอ้ว่าแล้วสองร้อย
อะไรอันอันสองแสน สองแสน
โลนึงสองสามเซน
เออโลหนึ่งสองแสนแต่ว่า ซื้ออยู่บ้านเฮาน่ะโลละแปดสิบพัน
เขาเว้าแบบนั้น
แต่พอไปอยู่ในตลาดแหละ
สองแสนห้าผู้
สองแสน
เห็น
ป๊าดโธ่ เฮาไปเบิ่งแล้วกินบ่ลงบัดทางเฮาขายคือถูกแท้ว่ะ จากขี้ไร่ก็แสนหนึ่งหรือว่าแสนปลายก็ยังดี
เป็นหนังขายเนาะมันจะได้เพลง
อ่าได้ราคาสูงบ่
เออได้ราคาสูงเป็นหนังขายตลาด
เอ้ยเออแม่นได้
ได้
เฮ็ดเป็นธง
เฮ็ดเป็นถุงก็ได้เฮ็ดเป็นโลก็ได้
อ่ะ แต่ว่าส่วนกบน่ะกบน่ะ สี่สิบนี่แหละสี่สิบพันนี่แหละบางเจ้าก็ห้าสิบประมาณนั้นบ่เกิน ราคามันอ้าวลงมาแล้วบาทนี่ลงมาแล้ว
กันฝนโต กันโต
ทางใดนายฟานนายฟานโอ้โหยแม่นนั่นเลย
ควันกับพอควัน
ลืม โอ้
เด้อพาเด้อ
โอ้ลงแล้วลงแล้ว
มา
โอ้เข้าเข้าอ่ะ
เป็นตะกินแท้เนี่ย
ฮะ
ใส่นกเป่าพร้อมบ่
อืม
อืม
กินเด้อ
อืม
กินก็ได้
โอ้
แซ่บเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
พอได้ บตามันมาเฮ็ดกินสู่กินนะ
เฮ้
อืม
เอ้า
โอ้เสียแห้งนะ
ชิมเด้อ
จักเป็นหยังเนาะ
นี่อ้ายคันมันนั่นก็
มา
บ่มันบ่มีชมมีมึงน่าใส่บ่
อันนี้ได้
มามา
หมด ชุ่ม ยามันอ่อมก็ชื่อก็ได้
แกงอ่อมฮะ
อันนี้ได้
คักอยู่
เบิ่งชิมมันก่อน
เค็มหลายบ่แซ่บเนาะอ้ายเนาะ
เอา
อืม
เป็นไงเป็นงูนั่งหน่อยหนึ่งได้ใช่หน่อยเดียว
อืม คักละ มาแล้วก็เพิ่นรับไปทางด้าน
แกงใส่หนกเป่าเนาะ
อืม อืม อืมคักเลย มามากินข้าวนำกันทุกคน เดี๋ยวกินข้าวแล้วนะ ไปพุ่นละ เดี๋ยวสิได้ไปหาเรา แต่ก็เจอพุ่นละเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปพุ่นละ เดี๋ยวจังใดก็ น่าสิได้ไปหากันนั่นนะพุ่นละ กันกบกันหยังพุ่นละ
ฝนก็บ่แห้งเนาะ ก็เป็นน้ำหมอก
นั่นรอบลึก นั่นตกอีก